เจริญสุขเจริญธรรม <coughs> ญาติโยมท่านสาธุชนคนดีตั้งหลายปามาถึงสุสานป่าจ้า บ้านม่วงเจริญราษฎร์ตำบลสวก ตำบลสวก ตำบลอะไรอย่างสวก <laughs> บ่อสวกนะตำบลสวกอีนะแต่ถ้าสวกแปลว่าเกลือเนาะ มีบ้านบ่อสวกมีบ้านหลายหมู่บ้าน อันนี้ก็เป็นตำบลสวกบ่ฮู้เปลี่ยนเป็นบ่อสวกหรือยัง แต่ว่าที่ในแผนที่บอกว่าตำบลสวกนะ ก็มาถึงที่นี่4 โมง 4 โมงป่ายละ โดย ได้ มีหลวงพ่อบุญ มีสุขกาโมเนาะไปฮับที่ปากกลาง ปากกลางบ้านดูใต้เพื่อจะเข้ามาที่ป่าจ้าที่นี้ ถ้าเดินมาคงมาถึงเพราะว่าระยะทางมันไกลเนาะ หลวงพ่อเปิ้นฮู้ดีเปิ้นก็เลยว่า ออกไปฮับอาตมาที่ปากทาง ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยได้ตากผ้า ได้ยังผ้าแห้งละเนาะ ก็ได้มาดูสถานที่บริเวณสถานวันนี้บ่ได้จัดรายการนะก็เลย รายงานตัวจ้าหน่อย นี่ก็เป็นเมนใหญ่ของที่นี่เนาะ เมนก็ถือว่าเป็นเมนที่มาตรฐานโลก <laughs> ต่างประเทศมีเมนแบบเขาเนะ ต่างประเทศไม่มีแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็ศาสนาคริสต์ศาสนาอื่นก็พิธีไปแห่งอย่างนะ อันนี้บริเวณป่าจ้าติดอยู่กับทุ่งนาของพี่น้องชาวบ้าน ฝั่งทางปูนฝั่งทางตะวันตก ตะวันก็กำลังตกแล้วอีกตกไปละ ท้องฟ้ายังมีสีแดง เปิ้นไถนาไว้เลย ไถนารอฝนเนาะ ไถนารอฝนถ้าไถนาไว้อย่างนี้ถ้าฝนตกมันจะอุ้มน้ำวัดอยู่บ่ไกลประมาณ600 เมตรนะ วัดม่วงเจริญราษฎร์เดี๋ยววันพุธไปแอว พุธไปที่วัด อันนี้เป็น บริเวณสุสานป่าจ้า ก็มีต้นไม้เนาะอีกแล้วครับท่าน มีต้นไม้ร่มรื่นร่มเย็น มีผลไม้ เฮือแมงได้กินเนาะตอนนี้ก็นกเอ้ย กระหลอกกระแตเอ้ยปักปกปักนะขึ้นไปกินอยู่บน นี่เป็นไม้ มันเฮาไม่ใช้ไม่ให้ไม่หัง แต่เจ้าก็นกน้อยเยอะเลย มากิ๋น เศร้าๆ ถ้ามีต้นไม้ก็จะร่มเย็นซะนะ นี่ก็มีต้นไม้ แต่ว่าต้นไม้ก็หายไปเยอะอีกนะ แต่หายไปเยอะเนื่องจากว่ามันแก่ไปตวย มันนี่ไปตวย จะสร้างอาคารเกิกอาคารก็ต้องตัด ก็ยังเหลืออยู่ส่วนนึ่งอยู่ หลวงป้อบุญมีว่าจะมีไก่มาขันกะแลกะแลต๋อนเจ๊าๆ แถวนี้แสดงว่าเปิ้นก็อนุรักษ์อยู่เนาะ บ่ได้รังแกสัตว์ ตอนนี้ท่านอาจารย์พระมหานพดล สุวรรณเมธีเข้ารายการ ตะกี้ก็ฟังเรียบร้อยละ เช็คเสียงเช็คหยังเรียบร้อย โอเค ก็เลยได้มาไลฟ์สดนี่เนาะ ถ้าอาจารย์เข้าก็ต้องเข้าเอง พอดีท่านอาจารย์วันนี้ปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยตัวเอง ก็จัดรายการอยู่ บริเวณ ไก่ กะแลแอก กะแลแอกนะ ป่าชุมชนนี่มีพื้นที่หลายไร่อยู่ เข้าไปตังใน มีไม้ มีหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ ไม้ไร่ ไก่ เอ เอ เอก เอ เอ เอก เป๋นเมรุทรงสูง สะอาดนะ ตี้นี่เปิ้นทำทุกอย่างสะอาด ใบไม้สวยงาม ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงสู่พื้น ยังสร้างความร่มรื่นให้ป่าเขา ต้นไม้ใหญ่ เทวบุตรเทวดา ตุ๊เจ้ามานอนตวยเน่อ มาเอาบุญด้วยกั๋น ไม่มีอะไรน่ากลัวเนาะ สุสานป่าช้าปัจจุบันสะอาด มีใบไม้ถ้ากวาดใบไม้ก็โล่งอยู่ แต่ว่าเปิ้นบ่นิยมกวาด นอกจากมีงานศพก็ถึงจะกวาด ถ้ามีงานอย่างอีถ้ากวาดเดี๋ยว ถ้าเปิดเป็นอย่างไปในหมู่บ้านชุมชน โอ้ทุเจ้าไปเพียวเป่งลือเป่งลึ่งนะก้าเอี่ย
ที่ถูกต้องที่ถูกต้อง มันสัมพันธ์กันหมด ถ้าเห็น การทำที่พูดผิดหมด นะมันเหมือนอาตมาเคยยกมาเหมือน เวลาผ้าห่มเหม็น เอาคนคิดเอากระบวนการคิด ซึ่งเป็นสารตั้งต้น ความเหม็นอยู่ที่ หูดัง มักจะเอายาหมองมาทาหูดังกะยานัดมาทาหูดังกะมันจะจบหรอกความเหม็นยังอยู่เท่าเดิม แต่ที่เรากระทำผิดพิธีเนี่ยก็เพราะอย่างก็เพราะมาจากความเห็นซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่ผิด มิจฉาทิฏฐิ ถ้าเห็นถูกความเหม็นอยู่ที่ผ้าห่มเนยเนี่ย แล้วก็การกระทำที่ถูกด้วยเพราะความเห็นว่าความเหม็นอยู่ที่ผ้าห่มก็เอาผ้าห่มไปซักผ้าห่มไปตากเนี่ยละ
แม่อุ้ยจันตามีอใหญ่จ๊ะ
โอ้จึงมีเวลาแม่ก็แล้วแม่ก็จึงจะโทรไปก่อน อัน
<laughs>
เขาบอกอันนี้
อืม
ถึงไหน
อืม
ถึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านม่วงเจริญราษฎร์ ป่าจ้าบ้านม่วงเจริญราษฎร์ตุเจ้าอย่านอนไปเหี่ยวนะกะ
ก็เห็นหมอ
นอนไปเหี่ยวนอนไหนอ่ะ
ฮ้อนก็ฮ้อนไอ้แม่คนฮ้อนไม่แม่ก็คือหาเอ้ย
<laughs> ห่อนมากะตอกยอกตอกยอก
ต้องใจ เยอะขนาดนั้น
อยู่กลางแดดให้กะ
แม่ตะวาไปคืนตะวา เข้าโรงพยาบาลทั้งคืนอ่ะ
โอ้เป็นยังไงมา
เครียดนักลงไปสิ
เครียด เครียดเรื่องหยังอ่ะฮะ เครียดเรื่องหยัง มีเรื่องเครียด
ว่า
มีเรื่องเครียดด้วยกะ ฮะ ก่อนมีเมียน้อยกะฮะ90 ปลายมีเมียน้อยกะ เครียดเนี่ย เครียด
แม่ มึงไปโทรที่ไหน
เอ๊ะ
จะหาคนไหนอ่ะ กูโทรบ้านนี่ตายอ่ะ
เออเออเออ
เขาโทรไปก็จะเป็นอย่างว่า วิ่งอย่างกำเลี้ยวอีกอ่ะ
เออมาบกำแล้วกะ ใครอ่ะ
เยี่ยมเอาอัน เยี่ยมเอาวันที่2นั่นออกอากาศต้องเอาออกก็ ว่านี่แม่เขาไปส่งน้ำพระธาตุวันที่12 เมษา
อ๋อ วันพุธ อ๋อ 12
แล้วก็ พระ อย่างวะ พระอย่างว่าเราคน จะเอามาส่ง ก่อนปีใหม่เนี่ยแล้วก็ไทยหลังปีใหม่ไทยอบรมสมโภช หลังปีใหม่ก็หนาไทย
อืม
นี่เดี๋ยวใครก็มาแวะมาแอวกันลายหลังปีใหม่เพื่อ
อ๋อ จะได้กระโทรบอกกะ
โอ้คนมาไอ้นี่บอกคนมาแวะไอ้นี่
ได้กะ
ไอ้บอก
ได้กะ
อัน วันนี้จัดรายการวะ
จัดแบบนะ
จัดรายการออกกันตัวนี้
วันนี้ผมจัดอาจารย์นพดลจัดแล้วมั้ย อาจารย์นพดลจัด
ไอ้ของอะไรละงอหมา เรื่องงอหมานี่
อืม อืม
ของงอหมาก็อยู่ที่ไหนเป็นดูทุกดูง่ายเนาะ
อืม
ยังเป็นยังมึกยังมึกมาอยู่มันหัวนี่หว่านะว่าโอ้เป็นคนฟังเดินไม่ต้องหน้าที่เจ๊ไก่
ไปอยู่เมืองใดอย่างเนาะ เดินธุดงค์อ่านไผว่าไปเดินธุดงค์ ไปพักเมินกล่อมดีอ่ะ
จนหากู ไป
อืม
เป็นน้ำตาคนตั้งก็ตั้งตั้งเรียนของห่อแน่
น่ะมันเป็นยังสู้ได้สู้ได้
ขอว่าบุญรักษาเนอะเทวดาคุ้มครองได้ดีมีสุข
เจ้า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงต่อไป
เจ้า
สู้ต่อไปเดินหน้าต่อไปสู้ต่อไปจนว่า
สู้ต่อไป สู้สู้ จน
ถึงที่หมายของ ลูกๆเนอะ
เจ้าอีแม่
แม่ขอ อันเอาบุญรักษา
เจ้า จ้าขอบคุณหลายๆนะ
เราสาธุสาธุสาธุ
เจ้าสาธุเจ้า เนี่ยอ่ะสาธุ
ในโทรหาแล้วดีใจดีรับดี
<laughs> รับเหียรับเหีย
ไปอูแล้วใจดี
ใจดีแล้ว <laughs> อย่างละอ่อนน้อยเหมือนกันเนาะ
เขาว่ามึงหอมมันได้มันจะแปลงโรงเรียนนี่
หูอีแหละ
หอมก็ได้หอมก็ได้หอมกูแล้วใจกูไม่กล้าเลยไว้กัน
ประกาศนักกล่อมดิเดี๋ยวคนหันคนนี่มันจะว่าอย่างอันอย่างอีเนาะ ประกาศผ่องนะ ฟัง ส่วนใหญ่ก็ประกาศเปิดห้องกันหลายการแต่จดไว้หมดอ่ะไหม จดไว้แล้วก็ถึงเวลานั้นมาปุ่นอ่ะตอนที่อันสรุปรวมปุ่นอ่ะเอาคนนั้นห้อมมาตัวได้ตัวได้ก็ไล่บอกไป เจ้าสาธุนะแม่
เจ้าสาธุสาธุ
ตูบุญรักษาบุญรักษา
บุญรักษาเนอะ
เจ้า
ถูก แต่ในที่สุดปัญหามันก็จบ แต่เราว่าความเหม็นอยู่ตี้ฮูดังนะ ยาหม่องพ่องฮ้อนฮูดังบ่ได้ เปลืองสตางค์บ่ได้ เพราะไปซื้อยาหม่อง เนี่ยก็ทำก็ผิด ไม่คุ้ม <coughs> นี่เห็นอานิสงส์ของความเห็น ธรรมานุกูล อดีต วังเหนือ จังหวัดลำปาง วัดอยู่ใกล้ๆ นะ ใกล้ๆ อำเภอเนาะ ดังนั้นศรัทธาญาติโยม ประสงค์จะร่วมไปทำบุญเนอะ หลวงป้อก็อายุ 80 กว่าปี๋นะ หลวงป้ออ้ายนะ 80 กว่าปี๋ ลืมไปแล้วนะ 86 87 นี่แหละนะ ก็อาจจะเปิดศพวันตี้ 19 นะ ศรัทธาญาติโยมนะ จนถึงวันตี้ 23 เนาะ ก็มีหลวงป้อเจ้าคณะจังหวัดลำปาง ลำปางเลย
วันนี้สบายใจละ มีครูบาอาจารย์จัดรายการแล้วเนาะ ขอบคุณครับ ศรัทธาญาติโยมตี้ติดตาม ติดตามการทำงานของอาตมาภาพตี้ได้เดินธุดงค์ธรรมยาตราเพื่อการศึกษา ก็ทุกวันก็รายงานข่าวหื้อกับศรัทธาญาติโยมตี้ติดตาม <laughs> ได้รับฟังได้รับทราบเนาะ วันนี้ตื่นเจ๊ามาออกมาก็บิณฑบาตตี้บ้าน ตี้บ้าน แต่คืนนอนบ้านหยัง ฮะ แต่คืนนอนบ้านหยัง โอ้ เมมโมรี่เต็ม เมมโมรี่เต็ม บ่ทำงานเลย สมองมึนตื้อ <laughs> ศรัทธาจ๋ำได้ก่อบ้านหยังตะคืน ตะคืนนะบ้านหยังนี่ โยมแม่ โยมแม่ศรีแพรเนาะ โยมแม่ศรีแพรนิพา บ้านกอดแก้ว กอด บ้านกอดแก้ว โยมแม่ศรีแพรนิพา ซึ่งก็เป๋นศรัทธาตี้เปิ้นฟังรายการวิทยุ <coughs> คลื่นสีขาว <coughs> มาเมินแล้ว เปิ้นก็นิมนต์ อยากจะหัน อยากจะหัน อยากจะหันอาจ๋ารย์มาบ้านแม่เจมนี่นะ ก็ว่าก็เลยผ่านพระธาตุแจ้แห้งแล้วก็มันจะไปบ้านอี่แม่แหม 9.8 กิโล 9 กิโล 9 กิโล 800 เมตร ก็เลยไปอยู่ตี้บ้านกอดแก้ว ก็ตะคืนก็ได้รับความสะดวกเนาะ ตี้จัดรายการตี้บ้านกอดแก้วตะคืน สะดวกสบาย สงบเงียบ มีไฟ มีน้ำสะอาดมาก ป่าจ๊าเปิ้นเนาะ สะอาด สะอาด เงียบสงบนะ มีบรรยากาศธรรมชาติแวดล้อมตี้สัปปายะ เหมาะตี้แก่ก๋านปฏิบัติของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้า <coughs> จัดรายก๋านตั้งแต่ทุ่มเถิง 4 ทุ่มคนเดียวตะคืนเนาะ ศรัทธาหลายคนก็คงจะได้ติดต๋ามอยู่ <coughs> เจ๊าวันนี้ก็ออกเดินทางจากป่าจ๊ามาก็ไปฉันตี้บ้านของโยมแม่ศรีแพร ศรีแพรพิภาเนาะ โอ้ เป๋นว่าโยมแม่นี่เส้นใหญ่ศรัทธา <laughs> เป๋นแม่เฒ่าของผู้ใหญ่บ้าน ลูกบ่าวเป๋นประธานสภา แล้วก็ลูกบ่าวก็มีก๋านมีงานทำดี มีสวนยางหลายสิบไร่ เป๋นแม่เลี้ยงสวนยาง แล้วก็ลูกสาวหลานสาวเนาะ ไปบรรจุเป๋นครูอยู่กรุงเทพฯ เฮียนต่อปริญญาโทตี้กรุงเทพฯ ครอบครัวเปิ้นฮู้สึกว่ามีความอบอุ่น อบอุ่น เป๋นอดีตของแฟนของป้ออาจ๋ารย์วัด สามี อดีตสามีอี่ป้อเสียชีวิตไปแล้วเนาะ เป๋นปู่จ๋ารย์วัด โยมแม่ก็ต้อนรับดูแลดี ศรัทธาญาติโยม ถวายปัจจัยก้าน้ำก้าไฟ ก้าเดินตาง แล้วก็สมทบร่วมบุญกับธรรมยาตราเพื่อการศึกษาของโรงเรียนตวย เสร็จแล้วฉัน ญาติปี้น้องจาวบ้านเนาะ โยมฉลองเนาะ ซึ่งมีอายุเต้ากับอาตมา ก็เป๋นญาติของอี่แม่ เป๋นลูกหลาน เป๋นน้องสะใภ้เลยอย่างเนี้ยเนาะ อยู่มาก็มาตวย อายุเต้ากั๋นกับอาตมา ศรัทธาหลายคนเปิ้นก็มาแอ่วหาตี้หั้น มาถวายปัจจัย มาถวายกับข้าวกับป๋า ปั๋นปอนหื้อเปิ้นแล้ว ฉันข้าวแล้ว ลูกบ่าวของโยมแม่ ลูกบ่าวของโยมแม่ก็ได้ไปส่งปี้หนาน ปี้หนานยังจ๋ำได้ละ ไปส่งอาตมาตี้บ้านม่วง บ้านม่วง บ้านม่วงเมีย บ้านม่วง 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 บ้านม่วงเก่าแล้วม่วงอย่างนี้ อ๋อ บ้านห้วยม่วง บ้านห้วยม่วง ตำบลนาเหลือง อำเภอนาเหลือง จังหวัดน่าน บ้านห้วยม่วงเขาศรัทธา ก็ไปหาแม่สมฤทธิ์ บ่ใจ้สำริด แม่สมฤทธิ์ บ้านนาเหลือง ก็มีญาติโยมตี้เปิ้นฟังรายก๋าน โอ้ มาหากั๋นหั้นหลายคนหลายท่านเนาะ ก็ได้อู้จ๋าสนทนากั๋น <coughs> เปิ้นก็ได้ให้ฮอม อันสมทบร่วมกับโครงก๋านธรรมยาตราเพื่อก๋านศึกษาด้วย เป๋นค่าใจ๊จ่ายในก๋านเดินทาง ร่วมกับอาตมาตวย ก้าน้ำก้าไฟสะปะฮอมกั๋นมา เสร็จจากหั้นก็ได้เดินทางมาตี้บ้านแฮดนะ ป้อน้อยสมเพชร แม่ฟองจันทร์ แม่ฟองจันทร์ บ้านแฮดนะ แม่ฟองจันทร์ แล้วก็แม่บัวผินอยู่บ้านแฮด อันนั้นเปิ้นก็ใค่หันเหมือนกั๋น ฟังมาเมินโทรหากั๋นอยู่อย่างนั้นนะ แต่ว่าบ่เกยได้หันหน้าหันต๋ากั๋น เที่ยวนี้ก็เลยว่าอยากหันอยากปบปะเนาะ ก็ได้ปบปะสมใจ๋นึกบางลำพู ได้ปบปะตึงแม่ผิน ได้ปบปะตึงป้อน้อยสมเพชร ป้อน้อยบ่ค่อยสบาย ไปผ่าตัด ไปผ่าตัดอันกระดูกทับเส้นเนาะ กระดูกทับเส้นมาก็สภาพยัง เยียะก๋านยังหนักบ่ได้จ้ะ แล้วก็ไปปอตี้ผ่านมาลูกบ่าวอายุ 50 ป๋ายก็มาโดนรถโจรแหม โอ้ ครอบครัวก็อิดอินะ โยมป้อก็อาศัยฟังธรรมะ โยมป้อโยมแม่ ป้อน้อยสมเพชรกับแม่ฟองจันทร์ <coughs> จากนั้นก็ได้เดินทาง อันโยมตี้ไปส่งก็เอามาส่งตี้วัดภูมินทร์ <coughs> วัดภูมินทร์ตี้ตะวันก่อนก็เดินผ่านกั๋นละเนาะ มาเริ่มต้นตี้วัดภูมินทร์ เดินออกมาถนนใหญ่ <coughs> เดินออกมาถนนใหญ่ เพื่อจะเข้ามายัง เดินออกมาตางสายเวียงสาเนาะ มีความประสงค์จะเดินมาบ้านนาดูใต้ นาดูเหนือ นาดูใต้ <coughs> แล้วก็บ้านของ <coughs> บ้านเหมียงเนี่ย บ้านนาผาใหม่ บ้านนาผาใหม่ของ ซึ่งโยมแม่สังเวียน โยมแม่นิตยา ตี้โทรหาในรายก๋านเนาะ เปิ้นอยากปบแล้วเปิ้นก็รอปบอยู่ ก็ได้เดินทางไป เดินทางมาเถิงบ้าน ก่อนจะเถิงบ้านนาดูใต้เนาะ หลวงป้อบุญมี โอ้ ไปหาพอดีอะ อาจ๋ารย์ อันพอดี อันมีรถเข้ามาวัดว่ะ จะจวนเปิ้นมาฮับอาจ๋ารย์นี่ <laughs> รถคุณครูเกษียณแล้ว เปิ้นเข้าไปวัดฮู้จักกั๋นครับ หลวงป้อบุญมี เปิ้นก็เลยปากั๋นไปหาอาตมา ก็เลยลวดไปส่งอาตมาไปบ้านโยมแม่ โยมแม่สังเวียนกับโยมแม่นิตยาเนาะก็มีโยมแม่สังเวียนโยมแม่นิตยาโยมแม่อาลี คอยดูแลมา ถวายกับข้าว ถวายข้าวน้ำโภชนาอาหารผลไม้หลากไม้เต็มเลยสปะสเปด บักกล้วยเตดก็มีบักขามก็มีอันนี้ติแกะนี่ก็บัตถั่วเนาะเอาบัตถั่วถวาย ก็ได้ สนทนาอู้จากันพอสมควรจากนั้นก็ได้เดินทาง มายังสุสานป่าจ้าที่นี่สถานอันนี้ก็คือ วันนี้เนาะการเดินทางสำหรับวันนี้ ก็จบที่ป่าจ้าที่นี้วันพรุ่งนี้ จะไปอำเภอสันติสุข ไปอำเภอสันติสุขแล้วก็จะลวดไป ตาวังผาเนาะออกไปสันติสุขไปตาวังผา ไปหาท่านอาจารย์พระครูสุจินนันทกิจนะ สุจินนันทกิจที่ สันติสุขสถาน จากนั้นก็จะไปท่าวังผาท่าวังผาแล้วก็ยังพอว่าจะไปตั้งใดต่อ นาน้อยนี่จะไปช่วงใดบ่ฮู้สถานอาจจะไปนาน้อยนี่ถ้าจะไปที่หลังของปนานประเสริฐนาน้อยนะแต่จะไป วันพรุ่งนี้วันที่13จะไปสันติสุขก่อน สันติสุขวันฮือก็ไปตาวังผาเนาะ นี่ก็แจ้งให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายติดตามได้รับทราบสบายใจได้ทุกๆวันที่เดินทางก็ได้รับความสะดวก สบายพอสมควรอากาศก็ร้อนอยู่ แต่ก็พอทนได้เนาะมีปัญหาอย่าง สู้ได้ทนได้สีทนได้ <laughs> เอาแล้วสำหรับวันนี้เนาะก็ฟังรายการจากที่ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีกำลังจัดอยู่เนาะ อาตมาก็เดี๋ยวจะส่งน้ำส่งท่าก็จะพักผ่อนเหมือนกัน ปฏิบัติต่อเนาะ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติอายุวโนสุขังพระลา